เอาละครับ กลับมาพบกับ Ghost Exorcist นะครับ อีกแล้ว วันนี้เราจะมาล่าผีรายวันกัน แล้วก็ Multiplayer กับน้องเอฟเช่นเคยนะครับ ไป วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Rescue ในด่านที่ชื่อว่า Cemetery of the Last Race น่าจะยากพอตัว แต่ว่ามันให้โบนัสค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นก็ ไป ลุยได้ ไป F let's go F
Let's go ช่างแม่งอะไม่หา
เปิดประตูแล้ว
ไป let's go
มีของอะไรให้ซื้อไหม ไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าเราเป็น
ไม่มีก็
rescue นะ
ถูกต้อง ของหาเอา ตามข้างทาง โหมด normal ใช่ไหม
ไม่รู้พี่
ไฟฉายหนึ่งอันก็พอแล้ว ระดับนี้วิ่งกลับเอา เปิดแล้วนะทุกคน เปิดเลยนะครับ
เอ้ยประตูหล่น
โอเค วิ่งหาคน และ
เดี๋ยวแยกกันไปคนละทางเปล่า
ได้เลย
ผมได้ทีสเอาละ
ถ้าเจอ
ได้เมล
ได้เมลแล้วเหรอ
ใช่
โคตรมืดเลยเนาะ
ใช่ใช่มืดมาก
อันนี้ผมเปิด stream มายังอ่ะ
กดแล้ว
แล้วก็หมอกเยอะด้วย
เจอกระโหลกด้วยอ่ะ
ไม่เจอศพ เลยสัก
วันนี้ อันนี้มันมืดกว่า
เอ้ยนี่อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
มาปกติหรือเปล่าเนี่ย
ผมได้แล้วคนนึง
ข้างหน้ามี
โอ้ยผมวิ่งไม่ได้อ่ะพี่ผล
อะไรเหรอ
ผมวิ่งไม่ได้
มืดมากเลยครับ ข้างหน้าเหมือนเห็น
ผมได้แล้วนะคนนึง
มีเห็นของ โอ้ มีเนโตรกัน
โอ้ของดีเอามาเลย
Entity มีหัวกะโหลกด้วย
เอาผ่านแล้ว
เกลือ
พี่ผลผ่านแล้ว
ฮะ
Photo Ghost of in the Dead Origin ถ่ายรูปแล้วก็คุยกับผี ช่วยคนผ่านแล้วพี่มีแค่คนเดียว
ยิงนะ มาจริงยิงนะ มาสั่นตรงเนี้ย
พี่ผลอยู่ตรงไหน
มาสั่นตรงนี้ได้ไงฮะ
อุ้ยสวย
มันคลานอยู่กับพื้นน่ะ
เสียงหัวใจอยู่ตรงผม
น่าจะวาร์ปไปแล้ว
ไม่ค่อยจะดี
เอาเกลืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปรวมทีเดียว
ไม่น่าเมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นเลยไป พี่ผลมาช่วยหน่อย
อยู่ตรงไหน
โอเค ไม่เอ้ยนี่ไงอยู่ใกล้ๆนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อ memory
พี memory เหรอ
น่าจะ ใช้ analysis เอ้ยมันมาแล้ว
โอเค ยังไม่หันเพราะถ้าหันไอ้ตรงนี้ต้องเปลี่ยน
มันจะสีแดง Cursed Object เฮ้ยแถวนี้มี Cursed Object
มี Cursed Object ด้วย แล้วมีอะไรอีก
เมื่อกี้มันใช้ Analysis กับอะไรผมไม่ทันอะแถวนี้มี Cursed Object แต่ไม่รู้ว่าไหนเดี๋ยวผมไปเอาไฟฉายมาก่อน
F 9P 350
อ๋อเออไอเครื่องนั้นแหละไอเครื่องนั้นแหละใช้ได้
เมื่อกี้มันอยู่แถว แถวผลพอดี 9P 350
9P 9P 350โอเค
อ่าฮะ ต่อไป
ตอนนี้ต้องหา EMF
หา EMF
Thermo
Thermo เมื่อกี้ผม เป็นผี Memory
ใช่ใช่ น่าจะใช่ Memory นะไอมันมองยากๆอ่ะ
โอเค ถ้างั้นก็ เกลือยังไม่ใช้
ไม่ใช่
เราปืนไปด้วยครับ เพราะเราต้องไปหา
ไปพี่ผลไปเรา แล้วเมื่อกี้พี่ผลใช้ปืนแล้วมันเป็นสีทองปะ
ใช่
เสียงเหมือนใช่เลยเพราะว่ามันต้องใช้ปืนจำกัดกำจัดมันพี่ผลมาทางนี้
ใช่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  ไหน ขวาซ้าย ขวา ขวาตรงนั้นไม่มีอะไร F ต้องมาทางซ้ายเพราะว่าไปดูมาแล้ว
อ๋อ ซ้าย ซ้ายตรงนั้นก็ผมหยิบมาแล้วไง งั้นไปตรงข้างหน้า
อ่ะข้างหน้า ใช่ ข้างหน้ายังไม่ได้ไป F ต้องให้ผลนำดีกว่า เออ
แปลว่าข้างหน้ามันยังมี cursed object นะเราต้องอย่าลืมหา cursed object นี่ไงนี่ไงได้
นี่ EMF EMF อยู่นี่
EMF แล้ว ตกใจใบไม้ตลอดเลย
F ตรงนี้มี
กดออฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ มันชื่ออะไรอะที่มันเป็นดาวอะ
นี่มาแล้ว
เออ สงสัยต้องใช้ Holy Water ปาใส่ด้วย ค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยมา
อาจจะค่อยว่ากันต้องหาของก่อน
ถ้ามีแบบเนี้ย โอ้
นี่ได้กล้องแล้ว
นี่ไง
โหนี่ไงหาของกล้องกึ่งเต็มเลย นี่ไง Holy Water อยู่นี่
ใช้เลยแล้วกันนะ
พี่ผลถือไม่ได้ดิ
นี่ไงผมจะไปปาใส่แล้ว
พี่ผล
อะไร
ดีเหรอ
ดีสิ
Pentagram มา
นี่ไง ดีสิ ถ้ามันมีให้ปา มันก็ต้องปา มีกล้องใช่ไหม นี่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 
ใช่ใช่
อันนี้
ไม่เอาปืนก่อน ไอของนั่นอย่าพึ่งพี่ผมมีเมลไงเมลมันบอกว่าตรงไหนมี cursed object เราใช้เมลแทนได้ แล้วก็ใช้กล้องแทน
แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้เสียงหัวใจเหรอ
ใช่ได้ยินเสียงหัวใจ
มานี่มานี่ ขาวอยู่สีขาวอยู่ไม่แดง
เราเหลืออะไรอะ EMF ใช่ไหม EMF เมื่อกี้มันสั่นเปล่าอะ
เหลือ EMF อยู่ในมือไม่อยู่ในมือผมเนี่ย ผลทำไมเราแยกกันล่ะ อันนั้นคือไฟพี่ผลเหรอ
นี่
อ๋อมีช่วยมีน้ำน้ำไม่สำคัญนะเนี่ยนะ
มีไปอีกมีอะไรปะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว
มีผีไงล่ะ
มีผีหรือเปล่า
ไม่น่ามีหรอก ไม่หา EMF ด้วย โอ้ของอยู่ลึกๆหมดเลย
โอ้ตรงนี้นี่ตรงนี้อีก Spirit กับ Thermo
เอ้ยไฟฉาย
Spirit Box
fog lamp fog lamp อยู่นี่ fog lamp ไม่เป็นไรค่อยใช้ เอ้ยเราต้องคุยกับผี เดี๋ยวผมโยนกล้องอันนี้ไว้ก่อน Ghost can you hear me
เอฟเอาเอฟเอาอันนี้ได้ไหมอ่ะเอา
Ghost
thermo ไปด้วย
you hear me ไม่ได้พี่ผมของเต็มแล้วงั้นเดี๋ยวผมไปวางของพี่ผลมาก่อน ไปวางของไว้หน้าประตูก่อน
โอเค
Ghost you hear me Ghost you can you hear me bro
อยู่หลังผลอยู่หลังผลอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหน้าผลนี่ นี่
Ghost Ghost
คานอยู่ที่พื้นนี่
ห้าห้าห้า
ห้านะ
You hear me EMF 5
โอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
จำต้องใช้อะไร EMF
มีใช้อะไรอีกอะเอฟเช็คยัง
แป๊บนึงนะพี่ผล เดินผมมาก่อนยังไม่เช็คนี่กำลังจะเช็ค Cursed object แถวนี้ Analysis Wedding and EMF แล้วก็
เอานะผลไล่มาไปก่อน
โอเคมี cursed object แถวนี้ Ghost you hear me Ghost Ghost ไปแล้ว แถวนี้มี cursed object ตรงเนี้ย
ประเด็นคือ อะไรล่ะ
ไปเหอะไป EMF 5ไปเหอะเรากลับรถก่อนไหม
โอ้ยเสียงเหมือน Ghostly Voice เลย
ไอเสียงนั่นคือ Ghostly Voice เหรอ
ใช่ใช่เพราะครั้งที่แล้วที่มันดังมามันก็เสียงประมาณเนี้ย
Ghost you hear me you hear me
ไปนะกลับไปก่อนนะครับ
งานนี้ไม่ใช้ โอเค
มีตั้ง3คนเหรออ๋อมีคนเดียว
คนเดียวพี่คนเดียว คุยกับผีไม่ผ่าน Dead Origin
EMF 5
หรือว่า Ghost Orb Ghost Orb ไม่ใช่แต่ EMF 5คือก่อน แม่งดุมากเลยนะเนี่ย
ผมว่า Audio on site
นี่ไงเชอร์ตินในโตกันเอาแล้วแฟตอ๋อแฟตยัง Audio on site เหรอ
อ๋อ ยิงด้วยตัวกันใช่แล้วก็
On site เป็นอะไรอะ Dead Origin ต้องตรวจศพ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน Dead Origin แต่เมื่อกี้บอกมันมีหนังสือด้วยใช่ไหม
ต้องหากดออฟ
ใช่ไหม
ใช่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 
แล้วก็เท่ากับเราต้องไปหาโน้ตบุ๊กก่อน
อ่านหนังสือ
เมื่อกี้เราก็ยังไม่เจอโน้ตบุ๊กเลย
เมลนี่ต้องใช้อยู่ไหม
ก็ยังต้อง ก็ยังต้องใช้แหละ เพราะถ้าหากว่าเรา เดี๋ยวมาเคลียร์มาหานี่ก่อน Cursed Object เนี่ย ผมว่ามันหายากมันเมลมันแค่บอกว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง แต่คือ ผมว่ามันสู้แบบเฉพาะทางไม่ได้อะ
ใช่ใช่ สู้กล้องไม่ได้ เฉพาะร่างมันดีกว่าอยู่แล้วใช่พี่ผลมานี่ไปอยู่ข้างหลังของมันอยู่หลังๆเลยเราอย่าลืมดิ
เอาไม่ตรงแถวนี้ไม่มีเหรอ
ฮัลโหล ghost ไม่มีแล้วไม่น่ามี Ghost you hear me Ghost where are you
ลอง give us a sign
Give us the sign show yourself
เออ show yourselves
Show yourself Ghost Hello ทิ้งไปแล้วไม่ใช้ไม่ได้
อย่างมืดเลย
อุ้ย ตกใจ
นี่เจอแล้วสมุดวาด
เอาอันนี้ไปด้วย นี่ ตัวเช็ค Curse Object
มันผมของเต็ม
เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เอากล้องเอาเมลแล้วก็เอาสมุดวาดมา
งั้นผมเอานี้กลับ เผื่อว่า
ในกล้องยังไม่ขึ้นว่า entity อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ Memory
memory ก็ได้นะ
เอามาตั้งไว้ก่อน แต่มันไม่หันอ่ะ มันดูไม่ค่อยดุ
เฮ้ย entity อยู่หน้าผมนี่เอ้ยมาแล้วคาน โอ้โดนหลอก
เอฟ
อะไรของหล่นนี่
ใช่ มันมาแว้งใส่หน
มันมาแห่ใส่อะเมื่อกี้
ใช่ หายไปแล้ว โอเค
หายไปแล้วมันมาแห่ใส่
เก็บ
โอ้ขนลุกเลยว่ะ อะไรอะ Dead Origin เหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอยู่
มีเรจินแถวนั้นนะ หยิบขึ้นมา แล้วก็วางนะครับ ปึ๊บ ไปเปิดก่อน ให้มองเห็น คืออันนี้ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็ล่อผีมา ใช่ไหม ขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ Complete Exorcist ถ่ายรูป
Notebook Writing
Ghostly Orb in the Red Origin แล้วก็คุยกับผีให้สำเร็จ นั่นเอง
เฮ้ยผมโดนพี่ผมโดนลาก
โอ้ย เห็นแล้ว
พี่ผม
อยู่ไหน
กูทำไมเด็ก
ซาเหรอฮะซาเหรอ
Notebook Writing
Notebook writing
โอ้หัวใจผมเต้นไม่อยู่เลยผมขึ้นรถมา
โอเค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  Notebook writing Notebook writing Notebook writing
ขึ้นมาฮิวก่อน Book writing book writing book writing
Notebook writing โอเค Destroy Summoning อันนี้ผมทำไปแล้ว Destroy Summoning Pentagram ทำแล้ว
เป็นแกรม ทำแล้วทำแล้ว
Instant Camera ยังใช่ไหม อันนี้ยัง
ใช่ instant ไล่อยู่หลังนู่นเลย ไปไป
ผลเอาอะไรมามั่ง ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า โล่งเลย
ไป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 อ้าวงั้นพี่ผลถือกล้องเดี๋ยวเอาหน้าไม้ผมก็ได้ เอ้ยหรือว่าผมถือกล้องเอง
มาถือกล้องมาถือกล้อง
เอ้ยผมถือกล้องเองก็ได้
มาถือกล้องมาถือกล้อง เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปหยิบ ไอตัว Check Cursed Object ตรงนู้นด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มี
กล้องยังไม่ได้เปิดแป๊บนึงเปิดกล้องก่อน
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ โอเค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 เปิดแล้วก็เปิดแล้ว
ไปแล้วนะ เปิดแล้วนะ
เพื่อผีมันกวนตีนอะมันดึงผมไปอ่ะ ผมว่าน่าจะ memory ว่ะดูมันไม่ทำอันตรายอะไรแต่ว่ามันแบบมาดึงมาอะไร
เออ Entity อยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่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 อยู่ตรงนี้คลานอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย หัวหมุนอยู่เนี่ย
ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิงไล่ไปเลย โอเค สวย แล้วก็ เดี๋ยวไปเอา นี่ผมจะต้องมาวันนี้ อันนี้ แล้วก็เปิดไปด้วย
แล้วก็ไปด้านหลังเดี๋ยวไปด้านหลังเดี๋ยวผมไปเก็บของด้วย
ทำไง
อะไร
คลิกเมาส์กลาง ชึบชึบชึบโอเค
เฮียตกใจไอ้สัส
เริ่มหาไอ้นั่นได้ อุ้ย สีแดง
อะไรคือสีแดง
สีแดงหมายความว่าให้ทำลาย
ทำลายอะไรให้ผล
ทำลาย Cursed Object ด้วย Neutrino
แล้วเขารับอยู่ไหน
ประเด็นคือ มันอยู่ไหนอะอันไหน
แล้วพี่ผลอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่ทางขวา จุดที่มาเก็บไอ้นั่นอะ
เก็บอะไร
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ แถวนี้เหรอ
ผีสีเหลืองผีอยู่ใกล้ๆ ไปแล้วพี่ผลอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอ Dead Origin แล้ว เจอ ghost orb แล้วถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
อ๋อฮะ เดี๋ยว เนี่ยมัน
พี่ผลอยู่ไหนเนี่ย
แดงเถือกเลยอะ โอเค โอเคเรารู้ละเดี๋ยวเราค่อยวิ่งมาใหม่
อะไรแดงวะ พี่ไหนผมอยู่รูปปั้นตรงกลางเนี่ย ถ่ายรูปก่อนนี่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ghost orb อยู่นี่นี่นี่หน้าผมเลย ถ่ายรูปยัง
เนี่ยเหรอ อ๋อ เห็นละ เห็นละ
นั่นแหละ ถ่ายยัง
ตรงนี้ โอเค
ถ่ายแล้วนะไปกลับรถก่อน
ใช่ใช่ มา อย่าเพิ่งกลับ มากับผลก่อน
ไปไหนกัน
มานี่ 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 ตามผลมา ถูกต้องมาถูกทาง
หาอะไร
หาจุดสีแดง
จุดสีแดงคือ
ที่ต้องทำลายทิ้ง
พี่ทำลายไปแล้วนี่
ยัง
จุดสีแดงคืออะไรอ่ะ
อุ้ยเนี่ย
Cursed object ที่มีคำสาปเหรอ
ใช่ ต้องใช้นิวทิโนอู้ยใกล้มากใกล้มาก แถวนี้แถวนี้แถวนี้ละมั้ง
คืออะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยในกล้องอ๋อ ต้องถ่ายรูปมันอยู่นี่หัวกะโหลกหัวกะโหลก
ไม่ใช่
ในกล้องเห็นเป็นหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้
อ๋อ เห็นแล้วโทเทม
ใช่แต่ว่าต้องถ่ายรูป
ต้องเอา Instant Camera มา
ใช่ instant ต้องเอา instant มา พี่ผล
โอเค งั้นเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้
ไปเถอะไป
ทีนี้เราก็ต้องหา Instant
instant อยู่นู่น
Instant รู้สึกว่าอยู่ทางนู้น
อยู่นี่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 ตามผมมาตามผมมา
เออ ไป
อยู่นี่นี่ instant นี่
เดี๋ยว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  มี
ทำไม
อยู่เหมือนกัน
ตรงนี้เป็น
โอ้มีตรงนี้อีก
cursed object cursed object เฉยๆเป็นถ้วยเป็นกระถางกระถาง
เราต้องเอาไป
instant นี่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  instant นี่
เราต้องไปเอาก่อน
เอาไอ เออ นั่นแหละ
ก็คืออันนี้
บอกให้ถ่ายก็ถ่ายนะ ถ่าย
F หมด
ชิบหายแล้ว
อันอื่นมีปะ เอาไปถ่ายเล่นหมดแล้วสินะเนี่ย
หา ผมกดผิดแต่ดิ
ข้างหน้านี้มีปะ
ไม่มีมีแต่ธูป
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
ต้องใช้ธูปปะ
แล้วทำไงอะ
อาจจะทำไม่เสร็จบาง quest ไงถ้าไม่เจอ instant อีกสักกล้องหนึ่งอะ
ถ้าไม่มีมันไม่ผ่านจริงนะเนี่ย
แต่มันต้องเจอดิ
เพราะว่ามัน spawn ไม่ได้ โหมด Rescue spawn ของไม่ได้
ก็ต้องกลับไปทั้งแบบเนี้ยแต่ว่ามันเอ้ยมันมีดิมันต้องมี ของด้านนี้เราเอ้ยนี่ไงผีอยู่ตรงไฟเลยเห็นปะ
โอ้มีตรงนี้อีก
เห็นตรงไฟปะ
เห็น
ไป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  เดี๋ยวจ้องมานานเดี๋ยวแม่งแดง ผมไปไหนอะวันนี้ดิ
มันมีสั่นตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
ใช่แต่อย่าพึ่งดิเราหา instant ก่อนนี่เจอแล้วพี่ฝนเต็มเลย
อะไรคือเต็มเลย
ของเต็มเลย instant ก็มีเนี่ย
อยู่ตรงไหน
บอกให้ตามมาอยู่นี่นี่มุมนี้มุมนี้
มุมนี้คือมุมไหน
นี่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 
โอเค
นี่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 ผมจำได้ว่ามันจะมีให้กล้องหนึ่งอยู่นี่เห็นเนาะมีกล้องเล็กมี
โอ้
fog lamp มีอะไรด้วย
สุดยอด มีอันเดียวเหรอ อันเดียวพอละ อันนี้
ใช่ใช่มันใช้อันเดียวมานี่มานี่มานี่มาทำลายก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าทำลายกลัวมันจบเลย
ยัง
รู้ได้ไง
ก็เลยยังไม่ได้ flashlight ใส่มันเลย
โอเค
แล้วเราต้องสวดศพที่ Dead Origin อีก พี่ยังไม่ได้สวดเลย นี่นี่ตรงนี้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  นี่ตรงไฟส่องเลยส่องส่องส่อง
สมของผิด
โอเค ไปแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมพี่ผลถึงต้องหามันนะ พี่ผลเอาเป็นอะไรมา
ไม่ได้เอาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเปิดอันนี้ทิ้งไว้อยู่
ไม่
แล้วมันเป็นสีแดง
ไม่หมายถึงว่าพี่เลือกอะไรมาทำไมมันถึ
ไม่ได้เลือกอะไรเลย
งให้ทำลายอันนี้ด้วยอ่ะ
ก็แสดงว่ามันมีไง เพียงแต่แค่เรายังไม่ได้เลือก
มานี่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 ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ่าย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 นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็หยิบไปแล้วก็หยิบไป
โอเค สวย อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง มันไม่ใช่สีแดง
โอเค First object
เมื่อกี้เป็นโทเทม
มานี่ไปไหนอะ
เอาไปเก็บไง
นี่ไง เดินไปไหนอะ นี่พี่มานี่มานี่ ผีอยู่แถวนี้ อยู่หน้า
สวย
มันจะมาลากพี่ผลไปเมื่อกี้
มองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น พูดเลย มองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น จ้าเอ Revenant F Memory ตรงไหนวะเนี่ย
Revenant เหรอ
นั่นไง มีบอกอยู่เนี่ย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
Revenant
แล้ว Revenant คือตัวอะไรอ่ะ อ๋อ Revenant ว่ะเอกลักษณ์ Revenant คืออะไรวะเนี่ยขออ่านดิ Revenant อ๋อนี่ไงตัวคันคาน อ๋อเออว่ะ ไหนดู memory ดิ อ๋อ memory ไม่มีเว้ย
ตอนเมลมีอะไรบ้าง F
เมลเหรอ
อืม
มีสมุด
อือหือ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บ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  เมล เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ะไปเอาใหม่ก็ได้อีกรอบนึง
งั้นก็ไปเอาใหม่
ผมจำได้ว่ามี analysis ที่พี่ผลใช้
ใช้ไปแล้ว
มีสมุด
สมุดใช้แล้ว
มี EMF
EMF ใช้แล้ว
แล้วก็ นั่นแหละขาดอีก นั่นแหละขาดอีกสองอย่างปะ
ไม่ ถ้างั้นมันจะเหลือแค่ ถ่ายรูปแล้วก็จบแล้ว ถ่ายรูปก็คือเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือเราได้ของครบแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นเมลผมไม่ใช้อะนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเหรออ๋อเราไม่ต้องสวดเหรอ Dead Origin อะไรแล้วเสียงอะคืออะไรสรุป
ไม่ต้องสวด ไอเสียงนี่แหละที่เราต้องหา
เอ้า
entity
สรุปพี่เอา on-site มาป่ะหรือไม่ใช่
ไม่เอา เพราะว่าเมลมันไม่มี ก็เอฟบอกมันมีแค่นี้
ผมจำไม่ได้ว่าเมลมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเอาเมลมาเพิ่มก็ได้อะ พี่ผลงั้นพี่ผลต้องถือโอเคกล้องนั้นแหละช่วยได้อยู่ ในโตกันเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้
อันเนี้ยมันหมายความว่าเราอะต้องไปล่อมา ด้วยการแบบคุยกับมันแล้วเพื่อล่อมันมา
แป๊บหนึ่งนะเราคุยกับมันแล้ว เราคุยกับผีเรายังไม่ผ่านเลยอะ
เราก็ต้องหาไง
เรายังไม่คุยกับผีเลยเราคุยกับผีไม่ผ่านเลย
ฮัลโหล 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 Hello Revenant can you hear me อุ้ยเอฟ
มันมีของกันเดอร์นะ
มันไปชนอะไรฮะเอาเข้าสักอย่างแล้วเนี่ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อข้างเงาเฉย
พี่ฝนผมไม่มีของกันไม่มีกล้องเลยวะ พี่ฝนอยู่ไหนอะ
นี่ไง เอาอะไรมาเมลอย่างเดียว
เอากล้องมาให้ผมก่อน เมล
เยี่ยมเยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวผมไปรถแป๊บนึงมารถก่อน
ไออะไรนะกล่อง Spirit Box อยู่ไหนอะอยู่นี่ใช่ไหมเอาไม่ใช่นี่มันเครื่อง Entity Spirit Box
ก็นั่นน่ะดิอยู่แถวๆนั้นอะ Cursed object มีสองอย่างอะทำไมเราเอามาอันเดียวเองอะ
มีสองมันบอกว่ามันมีสอง ไม่มีบอกนี่
ไม่ผมเห็นอีกอันนึงมันมีสองอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่จำได้ละจำได้ละมันอยู่แถวแถวข้างหน้าเลย
แถวๆเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าไหน
ยังบอกว่าอยู่ใน area แล้ว อันนี้ไม่อยู่ อันนี้อยู่ ตรงนี้แรงมากเลย F ดูแถวนี้หน่อยดิ เนี่ยแถวเนี้ย มีอะไรไหม
โอ้ดูไม่ได้ว่ะไม่มีอ่ะ
แถวเนี้ย มีปะ
ไม่พี่ผลไปเปลี่ยนของบนรถกับผมดีกว่าเดี๋ยวพี่ใช้กล้องดีกว่า
สั่นแรงมากเลยตรงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะดูไม่เป็น
เอากล้องมาโยนมาเลยโยนกล้องมาเลยตรงนี้
เดี๋ยวไปไว้บนรถ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่เราหรอกมันโยนไหม เอานี้ไป เปลี่ยนฝั่งได้ ชืบอะชืบ อะชืบ คลิกเมาส์กลาง คลิกเมาส์กลางสิลูก
Cursed object อยู่แถวเนี้ยมันขึ้นอยู่
ไม่ได้ช่วยเลย
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ Cursed object เอ้ย
โอ๊ย นั่นไงล่ะ ก็ถึงบอกว่าอย่าพึ่งถ่าย
ตุย ไหม
I'm so sorry นะ มันจบแล้วอะดิ
โอเค กลับได้เอาอีกอันหนึ่งก็ใช้ไม่ได้
สรุ ปไม่มีเสียงพี่ฝนสรุปไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ผีตุยเหรอ
ผีตุยไปละ
น้องเขาป้องกันตัวเร็วไปหน่อย
นี่ไง มาอยู่นี่ คุยทันอยู่
โอเคผ่านหมดสวย โอเคครบเพครบหมดจบไปกลับ
จบ กลับได้ ลุย กี่นาที
เลโก้กลับบ้าน
24 นาทีเอง ชิล ได้อีกตาด้วย เดือดเดือด
กิปปี้คีปเลอร์
เดือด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 
เย้
โอ้รวย
ร่ำรวยอ้าวมี cursed object เหรอ มีอันเดียวอ่ะ จริงๆ น่าจะมีสองมั้ง
มีสองจริงๆมีสอง
ใช่
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจาก น้องมือลั่นนะครับทำให้การหา Curse Object อีกอันหนึ่งมันหาไม่ทันนะครับ ยังไงก็ ลองกันใหม่ใน ผีตัวถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นผีประเภทไหนและด่านอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม แล้วเจอกันครับ